ขอเป็นแฟนคนต่อยแพ้วันหนึ่งได้ไหมคะ
เขาเป็นแฟนเฮ้ย
คิดถึงมากเลยค่ะ
โอ้เอ็นดูอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอานวมมาหน่อยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวใส่นวม
เอาไปดู
ใส่นวม โอ๊ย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 นวมมัน
เขาจะพาเรียมมาฆ่าหรือเปล่าอ่ะ
โอ๊ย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 
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโอ้
เอาแยกซูชิเอาไหมคะซูชิ
หรือว่าต้องเป็นทานปลาดิบก่อนไหมอ่ะ
เอาแล้วแฟนคนนี้เอาได้แล้ว อันนี้นะคะเอานี้เอานี้นะคะเอานี้ไม่ราบรื่นจะแล้วไม่ราบรื่นจะแล้วลักษณะไปด้วยกันยากแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันหวานเจี๊ยบเลยนะคะวันนี้ตั้งใจแต่งตัวมาให้หวานที่สุดนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่เชียร์รอคอยมากๆเรารู้สึกว่าเรามีเรื่องที่ค้างคาใจกับใครบางคนอยู่นะคะอยากเห็นคนคนนี้มาอยู่ในคลิปคลิปหนึ่งกับเชียร์สักทีนะคะพูดขนาดนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวขอเปิดตัวให้กับบุคคลสำคัญคนนี้เลยแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีค่ะ เป็นเรื่องที่ไม่จริงเลยค่ะ
อะไรอะ ไม่จริงคืออะไรคะ
คือรอคอยมาแบบหลายปีมากจะครบ2 ปีแล้วค่ะคือ
วันนี้ตั้งใจใส่เสื้อตัวนี้นะทำไมรู้ไหม ให้รู้ว่ามีใจ โอ้ย อันแรกมีคนอยากเห็นจริงๆแล้วก็อยากเห็นมา 2-3 ปีแล้วจริงๆเขาอยากเห็นเชียร์พาแม่มาออกกำลังกายต่อยมวยด้วยกันค่ะ
ไม่อยากเห็นเชียร์ต่อยแม่
แม่ไม่น่าใช่ไปเดี๋ยวพาไปหาครูของเชียร์เป็นครูคนสำคัญที่ทำให้เชียร์แบบต่อย 10 Fight 10 ได้สมบูรณ์มากๆไปหาไปหา
โอเค
วันนี้ตั้งใจปิดที่นี่เลยเพื่อให้มีแต่เราสองคนเท่านั้น
เชียร์จะทำอะไรพี่เปล่าอ่ะ
ไม่ทำร้ายค่ะแค่อยากจะตุ๊บแล้วก็ฮึบแล้วก็ไปเลย
หิ้วไปอย่างเงี้ยเหรอ
หิ้วไปอย่างนี้เลยนี่เป็นโรงเรียนของครูเชียร์เองนะคะซึ่งพูดเหมือนอยู่ไกลๆครูนั่งอยู่ตรงนู้นอยู่แล้วครูนก ครูสุดที่รักของเชียร์นะคะ
โอเคเชิญฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ใช่ โอ้
ได้ครับ
นี่อุ้ยดูสิหวานกับคนอื่นแล้วใจคอไม่ค่อยดีเลยอะ
ได้เลย <laughs>
ไม่ได้หวานเขาเรียกว่าเจียมเนื้อเจียมตัว
ครูนุ๊กนี่เป็นครูที่เป็นคนสำคัญของแบบเชียร์แล้วก็พวกเราทีมแบล็กมากๆค่ะแม่นะคะ
เป็นไงบ้างคะสอนยากไหมคะลูกศิษย์คนนี้
อ่าไม่ค่อยยากครับ
อุ๊ยเดี๋ยวจังหวะชะงักไม่ใช่
จะทำยังไงให้ชนะเขาดีอะคะ
โอ้ยสบายครับ
จริงหรือเปล่าคะ
อ้าว
ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก
ไม่ใช่หมายถึงว่าชนะใจเขาชนะใจเขา
อ้าวเหรอ
โอ๊ ย ที่นี่คือ Box 12 ใช่ไหมคะ Box 12เนี่ยคือจริงๆแล้วเน้นในการต่อยลักษณะเป็นมวยสากลเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่มวยสากล100%ครับ
100% เลยแม่ยังไม่เคยต่อยมวยแบบลักษณะเป็นมวยสากลเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ยังไม่เคยเลยค่ะถ้าเกิดมาซื้อคอร์สที่นี่ได้ไหมคะแพงไหมคะ
เดี๋ยวลดพิเศษให้ครับ <laughs>
โอ้ย คนนั้นซื้อเดี๋ยวเชียร์จ่ายตังค์ให้
เอาแล้วอ่ะงั้นก็โอเคเดี๋ยวลดราคาเต็มเลย
อ้าว ไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวให้ครูนุกวันนี้ทำคลาสสนุกๆให้เรานะคะ
ได้เลยครับ
โอเคได้เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ได้ค่ะ เขาดูเป็นแบบนักมวยมากเลยของแอนดูเป็นแบบว่าหญิงหญิงอ่ะเหรอ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ชื่อนะ
ที่คำ14มาจากอะไรรู้ไหมคะที่คำกับวันเกิดของคนที่เชียร์รักมากๆเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ
มาจากอะไร เกิดวันที่ 14เป็นหนึ่งในคนที่เธอรัก
อ๋อ อ๋อ
4 5 5 6 7 8วางเต็มเท้าเปิดปลายเท้าขึ้น
โอ้
โอ้โหดังก๊อกเลย โอ้รู้เลยว่าไม่ได้ออกกำลังกายนานสงสัยต้องถามแม่แล้วแม่ทำไงไม่ดังก๊อกอ่ะ
ไม่ดังแม่กินชาเม่คริสตัลคอลลาเจน
อุ้ยตายแล้ว
รู้จักไหมอ่ะใครเป็นเจ้าของอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่ารู้แต่ว่าพรีเซนเตอร์สวยมากๆ
อัมพัชราภา
5 6 7 8ปิดแตะ
ปุ๊บ
ไปใส่กลับ
นี่เนาะ
ดีครับมา
อ่ะ1
1ดีพี่แอนดี้นั่นแหละครับ
2 เอายังวะ 2
2มองข้างหน้าไว้เยี่ยมเยี่ยมเอ้ยดี
ไปนี่
พี่แอน footwork ดีนะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ยังไงอ่ะ
ตั้งการ์ดขึ้นตั้งการ์ดขึ้น
ร่างกายขึ้น
นั่นแหละนั่นแหละมองไปข้างหน้าดี
ครบแล้วมั้ง
เอา
โอ๊ย โอ๊ยนวมมัน <laughs> นวมมันนุ่มมากเลยค่ะทุกคนคะ
ค่ะ
นวมแน่นไหมนะ
ครูค่ะเช็คให้หนูหน่อยค่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเค
ได้แล้ว
แทงลงโอเค พอหรือยังข้างใน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ้าว
ต้องบอกก่อนว่าคิดถึงแล้วจะเอาให้
คิดถึงมากเลยค่ะเอาเดี๋ยวเอานวมมาหน่อยก็ได้ค่ะเดี๋ยวใส่นวม
โอ้เอ็นดูอ่ะ อ๋อใส่นวมอ๋อใส่นวมโอ้เอ็นดู
ใส่นวม ใส่นวม ใส่ไม่ได้แล้วทีใส่นวม
ครูจะอ้วกแล้วครู
ครูว่าอะไรนักหนาเนี่ย
อะไรกันนักหนาวะแต่ต่อยกันไปเถอะ ต่อยกับแม่แบบนี้ไม่ได้นะ
อันนี้พอต่อยแล้วเสียงมันดัง เนี่ย
เขาจะพาเรียมมาฆ่าหรือเปล่าอ่ะ ได้ค่ะว้าย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะค่ะค่ะสั่นค่ะ
แล้วระวังนะ โอ้ โห โอ้ย นี่ เหนื่อยไหมคะ โอ้เหนื่อยไหมคะ
จะเป็นลม
โอ้ โหนี่ หมัดขวาเขาหนักนะ
หนักอยู่มันหนักเลย
หมัดขวาเขาหนักนะ ฮะคนชนะจะมีภารกิจพิเศษ อ๋อยี่ภาชนะมีผลเหรอ เอาไม่ใช่แค่ฝึกเหรอ อุ๊ย
ต่อยแค่ช่วง body หัวไหล่ อกท้องประมาณ
อุ้ยนี่จะต้องต่อยจริงเหรอ
แตะ
แตะเหมือนเล่นไล่จับตรงเนี้ยอยากให้เขาแตะตัวเราโดนเราพยายามแตะให้โดนเขาเราก็จะได้แต้มแต่ว่า จะต้องต่อใช่ไหม
ต่อให้ต่อให้
1 ต่อเท่าไหร่
3ไหม
ได้1 ต่อ 3
1 ต่อ 3 ไหม
ไป เอาละครับ เอา งานนั่นแหละพี่แอน ใช่มันยาก ยังโอ้ย1 แต้ม
อันนี้โดนชัดกว่า
โอ้ย2กี่คะแนนแล้วผมนับไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ยหัวโอ้ยได้โอ้ยได้3ตีตื้นกันแล้ว
โอ้ยนับแล้ว
โอ้ย
3 เท่า
3 เท่า 3 เท่าแล้วพี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แยกแยกก่อนแยก
แยก
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอ้ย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  มองไม่เห็นผมก่อนไว้ก่อนเดียวใครได้หมัดเดียวชนะเลยอ่ะ
อุ้ย
เปลี่ยนสู้
อุ้ย
เชียวมันวิ่งมัน เชียวมันวิ่งมัน เหนื่อยตอนวิ่งเนี่ย
ชนะแล้ว ใช่
โอ้
เมื่อกี้เป็น4-3ครับเชียร์ได้4 แต้มพี่แอนได้3 แต้ม
เท่ากับว่าแอนต่อยโดนได้ทีเดียว
ทีเดียวได้3เลย
และอย่างนี้คนชนะก็ภารกิจพิเศษก็คือขออะไรก็ได้
ขออะไรก็ได้ จากคนแพ้เหรอถามจริง หูไม่เสียแรงเลย ไม่เสียแรงเลยขออันนี้ขออะไรก็ได้เลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอเป็นแฟนคนต่อยแพ้วันหนึ่งได้ไหมคะ
เขาเป็นแฟน
ขอเป็นแฟนคนต่อยแพ้วันหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วก็เดี๋ยวขอพาแฟนไปดินเนอร์ก่อนกลับบ้านได้ไหมคะตอบรับไหมคะ
รับค่ะ
ไปเปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดเลยไปเปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดเลยรีบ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 ไม่หวัดดีครูอาจารย์แล้วคุณนุ๊กเจอกันค่ะ
แกหน่อยค่ะครูคะครูแก
ตอนนี้เราอยู่ที่มูเกนไดเพนท์เฮาส์นะคะต้องบอกว่าอยู่ชั้น 9 ของ เอ็มควอเทียร์ แห่งนี้นะคะเป็นร้านที่หนึ่งในร้านโปรดของเรา
ของเรา
ของเรานะคะ คือจริงๆของเชียร์
เพราะว่า ก็คือของแอนด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่แต่จริงๆถ้าใครจำได้อะตอนนั้นเราเคยไลฟ์มาทานข้าวด้วยกันแล้วไลฟ์ก็คือร้านนี้
ใช่ใช่ใช่
เลยพาแม่มารำลึกความหลังสักนิดนึง
ร้านนี้เหมือนกัน
หมั่นไส้จริง
ซูชิเอาไหมคะซูชิ
หรือว่าต้องเป็นทานปลาดิบก่อนไหมอ่ะ
เอาแล้วแฟนคนนี้เอาได้แล้ว อันนี้แหละค่ะเอานี้เอานี้แหละค่ะเอาอันนี้
เอาแล้วไม่ต้องใส่อันนี้ก่อนเหรอคะ
เอาแล้วแฟนคนนี้เอาแล้วไม่ราบรื่นจะแล้วไม่ราบรื่นจะแล้วลักษณะไปด้วยกันยากแล้ววันนี้ รับโฮตาเตะไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้
นุ่มดีค่ะ
เอานุ่มนุ่มนุ่มเอาไปเยอะอุ้ยดูเลยนี่เลยอ่ะ จิ้มโชยุเค็มมาก แต่ต้องบอกว่าอร่อยค่ะหวาน
ไม่จริงๆมันต้องจิ้มนิดเดียว
หวานมาก แต่ว่าในนี้เค็มแล้วพอมองตรงหน้าหวานทุกอย่างกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ อร่อยมากอร่อยจริงอร่อยมากๆเลย
Q&A จากคำถามพี่แอนพี่เชียร์ครับ
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยมาเลย
ความประทับใจที่มีต่อกันและกันตั้งแต่เจอจนถึงปัจจุบันนี้
รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบมีพลังในการทำงานอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเวลาแบบเราก็ได้รับ energy อันนี้ด้วยแล้วก็แบบไม่ร่วมงานด้วยก็สนุกแล้วก็ประทับใจ
เอาจริงๆไม่เคยคิดว่าจะได้มีโอกาสแบบมายืนเล่นด้วยกันอยู่ตรงหน้าเราอะไรแบบนี้แล้วแถมเล่นคู่กันด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนึ่งคนที่ professional มากๆนะคะคือความเป็นกันเองความเป็นแบบว่าพี่แอนที่น่ารักแต่เวลาทำงานเนี่ยก็คือจะมีความ professional ให้เราได้ดูเป็นแบบอย่างอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห สาธ
นีุ่ นะคะประทับใจค่ะประทับใจดีใจที่ได้มีโอกาสมาเจอค่ะ
ได้เป็นแฟนกันหนึ่งวันแม่แอนจะพาพี่เชียร์ไปทำอะไรครับ
อยากพาไปเที่ยวทะเลค่ะ
ไปไปไปเลย
ทำไมอยากพาไปเที่ยวทะเลครับ
ไปไป
ก็อยากไปแบบว่าก็ไปเที่ยวทะเลไปขี่ม้าเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกที่รู้ว่าแฟนคลับจิ้นเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกรู้สึกตกใจค่ะงงๆค่ะตั้งตัวไม่ทันตอนแรก
เอาจริงๆในสมัยก่อนอย่างเงี้ยก็มันก็จะมีคู่ขวัญไม่ใช่เหรอแม่
แต่ว่าก็เป็นคู่ขวัญคืออันหายไปนานแล้วพอกลับมาแสดงอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอ้าวคือคำว่าจิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังแบบยังงงๆอยู่กับคำนี้ดูเป็นโบราณโบราณ
ค่ะ
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้แบบว่าเรียนรู้ทุกคำแล้วค่ะ
เราก็ถือว่าโตมาในยุคที่มีคู่จิ้นแหละแต่ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมาจิ้นกับคนที่น่ารักที่สุดคนนี้
หวานตลอดนะหยอดจนเมาไปหมดแล้วเนี่ย
ถ้าให้แม่แอนมอบเพลงเป็นสื่อแทนใจมอบเพลงอะไรให้พี่เชียร์ครับ
อุ้ย
นี่เลยกลางหัวใจ
อุ้ยเดี๋ยวนะของใครอ่ะ
รู้จัก
ของใครอ่ะ
นี่กลางหัวใจค่ะ
โอ้โหเย็นเย็น ลำเลยลำขึ้นมา กลางหัวใจ
อ้าวเนี่ยเพลงละครนี่เลย ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
แล้วถ้าเป็นพี่เชียร์ครับพี่จะมอบเพลงอะไรให้พี่แอน
โอเค อุ้ยนี่
แค่ห้ามน่ารักกับใครแต่เธอ เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอ
โอ้โหวัยรุ่นนะ
เนี่ย
นี่ขอเปลี่ยนเพลงได้ไหม
ถ้าแม่แอนจับพี่เชียร์แต่งตัวได้จะแต่งตัวให้พี่เชียร์ยังไง
จะจับพี่เชียร์ใส่ชุดเกาะอกแล้วก็ราตรีแล้วก็หางปลายาว
ไปไหนคะเนี่ยไปทะเลเหรอคะ
ก็ สวมมงกุฎค่ะ
สวมมงกุฎอ้าวมิสไทยแลนด์
ใช่ใช่ใช่เพิ่งดูเมื่อคืนนี้
ถ้าเชียร์จับแม่แอนแต่งได้อันนี้เป็นการสมมุติเนาะ
สมมติ
สมมติ
ชุดว่ายน้ำ two-piece สีแดงค่ะเล็บแดงด้วยค่ะ
ปากแดงไหมคะ
ปากแดงค่ะ
ถ้าพี่เชียร์งอน
ค่ะ
แม่แอนจะง้อยังไง อนุญาตนะ
ไม่ยากหรอแม่
ก็จะพาน้องหมาชาบลี่ไปง้อแล้วก็แบบบอกพี่เชียร์ว่านี่กันเถอะอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ไหวแล้วแล้วก็ต้องพูดความจริง
ไม่ไหวแล้ว
ง้อไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเหมือน
ไม่ไหวแล้วโทษนะเหมือนรำคาญ เอาละจริงๆเนี่ยแฟนรู้แล้วทำไมไม่ไหวแล้วแฟนเดย์ไงเดย์หมดแล้วเนี่ยตอนนี้มืดละเป็นแฟน night แล้วไม่ไหวแล้ว รำคาญแล้ว
ถ้าเป็นพี่แอนงอนนะพี่เชียร์จะ
ก็จะเอา
เอาอะไรคะ
ชาบลี่ไปง้อ
ป๊อปปี้เขาทำไมอ่ะเอาหมาตัวเองมาง้อดิ
เอาไม่หมอนมาง้อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ต้องบอกว่าแม่หมอนไปง้อแม่เขาให้หน่อย
แม่หมอนกัดเลยเนาะ
ใช่แม่หมอนเลยกัดเลย
ถ้าเปรียบเทียบพี่เชียร์เป็นอาหาร
อร่อย
แม่แอนจะให้พี่เชียร์เป็นอาหารอะไร
สปาเกตตี้ขี้เมาค่ะ
เดี๋ยวนะชอบความแซ่บหรือชอบความขี้เมาคะหรืออะไรคะ
คือแบบได้ทุกอย่างมันแบบครบทุกรสอย่างเงี้ย
เอาครบทุกรสตื่นไงกินแล้วตื่นนะ
อยู่ด้วยคือแบบ ตลอดอะไรเงี้ย
ของแม่แอนนะคะเชียร์จะให้เป็นซาชิมิค่ะเพราะว่าอร่อยด้วยเนื้อแท้อยู่แล้ว ถ้าจะหวานก็หวานเป็นธรรมชาติถ้าจะหอมก็หอมแบบเป็นธรรมชาติ
โอ้ยแล้วให้กินอันนี้ทำไมอ่ะ
อ้าว
คำถามสุดท้ายครับ
ค่ะ
แม่แอนกินอะไรถึงสวยขนาดนี้
ก็กินชาเม่คริสตัลคอลลาเจนค่ะ
อุ้ยเป็นแฟนที่น่ารักแล้วเป็นแฟนที่น่ารัก
จะต้องใส่วันละซองถึง2ซองค่ะบางที
เอ้ยแม่แข็งแรงจริงๆนะเพราะว่าดูจากที่ต่อยเมื่อกี้แม่เจ็บข้อบ้างไหมถามจริงเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
นี่เคยต่อยยังเจ็บเลย
คือตอนที่แม่แอน warm แล้วพี่เชียร์คือดัง
ดังก๊อกเลย โอ้โหดังก๊อกเลย โอ้รู้เลยว่าไม่ได้ออกกำลังกายนานสงสัยต้องถามแม่แล้วแม่ทำไงไม่ดังก๊อกอ่ะ
ไม่ดังแม่กินชาเม่คริสตัลคอลลาเจน
อุ้ยตายแล้ว
ก่อนดังก๊อบเลยเวลาแบบว่าเดินลงบันไดอะไรเงี้ยก็จะแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรเงี้ยชงให้เลยละกันมา
ง่ายมาก
ง่ายมากน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะดีที่สุด
แม่ติดใจชอบอะไรในคริสตัลคอลลาเจนคะ
ที่ชอบเลยคือเขาจะมีแบบว่าคอลลาเจนที่มีประโยชน์ซึ่งแบบว่าร่างกายที่แบบอย่างเราต้องการอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน type 2 แล้วก็ dipeptide tripeptide โดยเฉพาะคอลลาเจน type 2เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของน้ำหล่อเลี้ยงข้อต่อซึ่งแอนต้องการมากๆ
แล้วเอาไปแป๊บเดียวนี่ใส่ละใส่กิ้งเลยทีนี้
ใช่แล้วก็แบบช่วยให้แบบเรา คล่องแคล่วว่องไวแล้วเรามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแบบไม่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเหมือนใครบางคน <laughs> แล้วก็คอลลาเจน dipeptide เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของมวลกระดูกความหนาแน่นนะคะ
ใช
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผู้หญิงวัยแบบแอนเนี่ยต้องการมากๆเลย
่ อืม
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือคอลลาเจน tripeptide เนี่ยช่วยในเรื่องของผิวพรรณริ้วรอยต่างๆให้ดูดีขึ้นเปล่งปลั่ง
นี่
เต่งตึงขึ้นมาอะไรอย่างนี้ผมเผิมเล็บอะไรอย่างเงี้ยแฟนเด็กเขาจะได้พามาทานข้าวบ่อยๆ
โอ้ นี่ โอ้ นี่จริงๆผสมอะไรก็ได้จริงๆนะ
อ๋อนี่เชียร์พี่เชียร์ส่งอะไร
เรา ผสมน้ำซุปเลย
ซุปไงผสมซุปก็ได้ใช่
ผสมซุปได้เลยเนี่ย
คือเขาเทได้กับทุกอย่างเลยอันนี้คือเลิศที่สุดแล้ว
คือ มันไม่เปลี่ยนรสชาติเลยมันไม่เปลี่ยนรสชาติจริงๆกินได้เลย
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
หอม หอมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนแล้วก็นิสัยสันดานก็ไม่เปลี่ยนด้วย
แล้วซึ่งดีมากสำหรับตอนนี้นะคะเพราะว่ามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะที่
อุ้ยไม่สนใจด้วยอ่ะ
7-Eleven ออนไลน์
ไปแล้วเขาจะขายของละไม่ไปละไปละ
ใช่ใช่ปกติหนึ่งกระปุกแบบนี้คือ 1,290 ลดพิเศษเลยนะคะเหลือเพียงแค่799เท่านั้นโอ้โ
ใช่ ใช่
ลดไปเยอะเลยนะ
หเยอะมากๆ
แล้วก็มีที่วัตสันด้วย
โปรเดียวกับเซเว่นเลย
ใช
ใช่
คือช่วงนี้ราคาดีจะบอกว่า
่ ต้องรีบไปซื้อตุน
ต้องรีบไม่แล้วก็จริงๆอ่ะถ้าเดินเข้าเซเว่นอ่ะแบบซองแบบเนี้ยซองเดียวก็มีก็ถ้าราคาทั่วไปเซเว่นอย่างเงี้ยซองนึงก็35 บาทแต่เห็นไหมถ้าแบบมันคูณ30นะแพงกว่า 799 เมื่อกี้อีกเสริมแม่ให้อีกนิดนึงคือเรื่องของอาการของข้ออาการปวดอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเราอ่ะส่งตัวคริสตัลคอลลาเจนอ่ะไปทดสอบที่ววอ่ะววคือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยอ่ะ
แพงกว่านะ
เพาะกับเซลล์กระดูกเลยเอาอันเนี้ยไปเพาะกับเซลล์กระดูกเลยออกมาเลยว่ามันทำให้ไอ้น้ำหล่อเลี้ยงข้อต่อเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆแล้วก็เรื่องอาการปวดเนี่ยมันลดได้จริงๆหรือแบบลองสอบถามก็อ่ะ @CharmingThailand ไลน์ไปหาก็ได้
โอเคครับ
นะจ๊ะ
ค่ะ
สุดท้ายฮะวัน
โอเค
ค่ะ
นี้รู้สึกไงบ้างครับแม่แอนที่พี่เชียร์พามาเดทในเป็นแฟนเดย์
จริง
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ภูมิใจค่ะ
จริงเหรอดีใจภูมิใจจริงเหรอทำไม
จริงค่ะ จริงค่ะดีใจ
ตีกับเขาทั้งคลิปเลยเนี่ย
แต่ว่าดีใจที่ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพราะว่าเชียร์เขาเป็นห่วงไง อันนี้ต้องมีอะไรค่ะถ้าเกิดท่านี้มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่เป็นห่วงจริงๆคือคิดถึงการแบบได้อยู่กองด้วยกันหรือการได้แบบว่าเขาเคลียร์อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าแบบแม่ แบบจริงๆช่วง birthday แม่ไม่มีโอกาสได้เหมือนแบบบอก happy birthday แม่ต่อหน้าเลยมีแต่ได้แต่ว่าพิมพ์บอก happy birthday สุดที่รักของหนูฉะนั้นขอ birthday ย้อนหลังให้แม่ตรงนี้ได้ไหมคะนี่
โอ้
ขอบคุณค่ะ นี่ happy birthday ย้อนหลังนะคะสุดที่รักของหนู
โอ้โห
นี่
ขอบคุณนะคะ
ไม่ได้ย้อนหลังนะคะ
ค่ะ
นี่ birthday นะคะแม่ขอให้
ขอบคุณค่ะ
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทำงานเยอะแต่ว่าร่างกาย energy ทุกอย่างยังสดใสเหมือนเดิมแล้วก็มีคนรักเยอะๆแบบนี้ตลอดไปเขาขอเป็นหนึ่งในนั้น
โอ้โหพรใดที่เชียร์ให้นะคะขอให้ย้อนกลับสู่เชียร์ร้อยเท่าทวีคูณนะคะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ฝากทวีคูณอะไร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 
โอ้ใช่ มีอะไรจะให้
หุย
มีอะไรจะให้ย้อนกลับเหมือนกันค่ะเราต้องทำ
จริงเหรอคะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่เป็นแฟนเดย์ได้ของพิเศษเลยเหรอ
เรา ได้
ได้อะไรเนี่ย
ได้เราต้องทำบุญร่วมชาติกันค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ค่ะ
เอาผ้าป่าเข้ามา
เดี๋ยวสินาย
เดี๋ยว เมื่อกี้นึกว่าแบบมีแหวนมาแบบเฮ้ยเราเป็นแฟนกันแล้วเฮ้ย
อันเนี้ยก็คือจะทำให้เราแบบได้อยู่ด้วยกันตลอดไปทุกภพทุกชาติหนังเพลงที่มีมอบให้
อันนี้คือที่วัดสิเรียมพุทธารามสมทบทุนสร้างเมน
สร้างเมนใช่เพราะว่าตอนนี้คือแบบเป็นแบบโบราณโบราณอยู่เป็นชาวบ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะเผากันแบบกลางแจ้งอะไรเงี้ยค่ะถ้าเรามีเมนก็จะได้
ค่ะ อ๋อ
ช่วยแบบว่าอยู่ในหมู่บ้านตรงนั้นก็จะได้มาเผาที่วัดสิเรียมพุทธารามอันนี้ก็แบบ
โอ้ สาธุ ได้เลยค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะซื้อเตาค่ะซื้อเตาเผา
โอเคซื้อเตาเผาชวนร่วมบุญกันนี่ยังไงได้บ้างแม่
ก็โอนเข้าบัญชีวัดได้เลยค่ะเดี๋ยวขึ้นให้
เดี๋ยวขอขึ้นนะขออนุญาตขึ้นให้นะร่วมบุญกันนะคะขอบคุณจริงๆนะแม่ขอบคุณนะคิดถึงนะคิดถึงนะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็อย่าลืมฝากนี่เลยนะฝากนี่ด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้อันนี้มีที่บ้านแน่นมากเลยค่ะ
คริสตัลคอลลาเจนด้วยนะคะฝากอีกสักรอบนึงนะคะไปละขอปิดคลิปไปกับความหวานนี้ Happy Birthday ค่ะ โอ้ยโทษนะคะเลอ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 ะอีกไหมคะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแล้ว ตายแล้ว
เอาหูแดงอีกแล้วอ่ะ